ครับสวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผม วันนี้เราก็มาต่อกันที่เด่น10หน่วยบนนะครับผมเด่น10หน่วยบนสูตรใหม่นะครับผมสูตรใหม่ นะครับ ก็มาทำชดเชยจากสูตรเก่าที่หลุดไป1สูตรนะครับผมเข้าอยู่1สูตรและหลุด1สูตรนะครับผมนี่เป็นสูตรใหม่นะครับเป็น2สูตรนะครับผมจับชนนะครับหาเด่นนะครับผม นะครับ นั้นก่อนที่เราจะเข้าไปดูสูตรกันนะครับผม คำเตือนนะครับ สูตรหวยนี้นะครับผมใช้เป็นในทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม สูตรหวยนะครับเป็นการคำนวณนะครับตามสถิติเลขที่เคยออกนะครับผมนะครับ งั้นเราไปดูสูตรกันเลยนะครับ10เด่น10หน่วยบนนะครับ3ตัวนะครับมา3ตัว3ตัวมาตัวหรือ1 ถึง 2ตัวนะครับผมนะครับ สูตรแรกนะครับผมสูตรแรก นะครับ สูตรแรกเราใช้หลัก10บนนะครับผมหลัก10บนนะครับ หลัก10บนก็คือ6นะครับผม6บวกนะครับ หลักหน่วยล่างนะครับหน่วยล่างก็คือ4นะครับ บวก4นะครับ บวกด้วย หลักหน่วยครั้งที่1นะครับหลักหน่วยครั้งที่1คือ9นะครับ บวกด้วย หลักหน่วยครั้งที่2นะครับหลักหน่วยครั้งที่2ก็คือ4นะครับผม นะครับ6บวก4ได้10นะครับผม เอา10บวก9ได้19นะครับผมเอา9บวก4นะครับ9บวก4ได้13นะครับผมเอา3นะครับ สำหรับสูตรแรกนะครับเลขคงที่ของสูตรแรกนะครับก็จะเป็น147นะครับผม147 147นะครับ3บวก1ได้4นะครับผม3บวก4ได้7นะครับ3บวก7ได้0นะครับผม สูตรที่2นะครับสูตรที่2เอาใช้หลักแสนนะครับใช้หลักแสนก็คือ8นะครับผม8บวกด้วยหลัก10บนนะครับหลัก10บนก็คือ6นะครับ บวกด้วยหลักหน่วยล่างนะหลักหน่วยบนนะครับหลักหน่วยบน หลักหน่วยบนก็คือ7นะครับผม บวกด้วยหลักร้อยครั้งที่2นะครับหลักร้อยครั้งที่2หลักร้อยครั้งที่2ก็คือ2นะครับ 8บวก6ได้14นะครับผมเอา4บวก7ได้11นะครับ11เอา1บวก2ได้3นะครับผม1บวก2ได้3 11บวก2ก็ได้13นะครับผม เลขคงที่ของสูตรที่2นะครับก็จะเป็นนะครับ1 2 3นะครับของสูตรนี้นะครับ1 2 3นะครับ3บวก1ได้4นะครับผม3บวก2ได้5นะครับ3บวก3ได้6นะครับผมนะครับ เอาเด่น2สูตรนี้มาจับชนกันนะครับผมหาเด่นนะครับผมสูตรนี้ชนกันก็ที่4นะครับ4เลข4นะครับ นี่นะครับ ตัวไม่ชนเราก็เอามาจับคู่นะครับก็จะได้ เป็น75นะครับผม75กับ05นะครับ แล้วก็76นะครับผม76 06นะครับ เลขที่ออกนะครับสำหรับงวดนี้ นะครับ ก็จะเป็น9 6 7นะครับผมนะครับ9 6 7นะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับ ชนเด่นไม่มานะครับชนเด่นไม่มานะครับ ชนเด่นไม่มามาเข้า7667นะครับผมตัวนี้นะครับ ไปต่อกันเลยนะครับผม สูตรแรกนะครับใช้หลัก10บนนะครับหลัก10บน6นะครับ บวกด้วยหลักหน่วยล่างนะครับ4นะครับผม บวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่1ก็คือ6นะครับ บวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่2นะครับหลักหน่วยครั้งที่2ก็คือ2นะครับ บวกหาเด่นนะครับ6บวก4ได้10นะครับ10บวก6ได้16นะครับเอา6บวก2ได้18ได้8นะครับผม บวกเลขคงที่เหมือนเดิมนะครับ1 4 7นะครับ8บวก1ได้9นะครับผม8บวก4ได้12เอา2นะครับ8บวก7ได้15 5นะครับ สูตรที่2นะครับใช้หลักแสนนะครับ หลักแสน5นะครับสำหรับสูตรนี้ หลัก10บนนะครับหลัก10บนก็คือ10บนก็คือ6นะครับบวก6นะครับ แล้วก็บวกหลักหน่วยบนนะครับหลักหน่วยบนก็คือ7นะครับ บวกด้วย หลักร้อยครั้งที่2หลักร้อยครั้งที่2ก็คือ8นะครับผม นะครับ5บวก6ได้11นะครับ11เอา11บวก7ได้18 18เอา8บวก8ได้16เอา6นะครับผม สำหรับสูตรที่2นะครับเลขคงที่ก็คือ1 2 3นะครับ 6บวก1ได้7นะครับ6บวก2ได้8นะครับผม6บวก3ได้9นะครับผม สำหรับ2สูตรนี้ชนเด่นนะครับชนเด่นอยู่ที่9นะครับ9เลขไม่ชนก็คือ27นะครับกับ29นะครับ แล้วก็57นะครับ59นะครับ เลขที่ออกนะครับ ก็จะเป็น2 5 8นะครับผม258โอ้ผมจับเลขผิดอีกแล้วนะครับเอาเลขเด่นมาจับเป็น <laughs> ตาลายอีกแล้วนะครับโทษนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็น28นะครับผมโทษนะครับ28นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็น58นะครับผม ครับ เด่นไม่มานะครับสูตรนี้จะเข้าอีกแล้วนะครับคือ958นะครับ เป็นตัวจับคู่นะครับเด่นไม่มานะครับ ไปต่อกันเลยนะครับ สูตรเลขนะครับ10บนนะครับใช้10บนก็คือ5นะครับ5บวกหน่วยล่างนะครับหน่วยล่างก็คือ3นะครับผม บวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่1นะครับหลักหน่วยครั้งที่1คือ2นะครับ บวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่2นะครับหลักหน่วยที่2ก็คือ5นะครับผม5บวก3ได้8นะครับ8บวก2ได้10นะครับเอา10บวก5ได้15เอา5นะครับ บวกด้วยเลขคงที่เหมือนเดิมนะครับ1 4 7นะครับ5บวก1ได้6นะครับ5บวก4ได้9 5บวก7ได้12นะครับเอา2นะครับผม สูตรที่2นะครับผมหลักแสนนะครับหลักแสนก็คือ3นะครับ บวกด้วยหลัก10บนนะครับหลัก10บนก็คือ5นะครับ บวกด้วยหลักหน่วยบนก็คือ8นะครับผม บวกด้วยหลักร้อยครั้งที่2นะครับหลักร้อยครั้งที่2ของสูตรนี้ก็คือ0นะครับ3บวก5ได้8นะครับ8บวก8ได้16นะครับ เอา6บวก0ได้6นะครับผม เลขคงที่ของสูตรนี้ก็คือ1 2 3นะครับ6บวก1ได้7นะครับ6บวก2ได้8นะครับผม6บวก3ได้9นะครับ ชนเด่นงวดนี้ก็คือเลข9นะครับผม9 9นะครับ เลขไม่ชนก็คือ6 7นะครับผม6 8นะครับ 27นะครับ28นะครับ เลขที่ออกนะครับผม ของงวดนี้ก็คือ2 8 6นะครับผม เข้าเลขตัวคู่อีกแล้วนะครับเด่นไม่มาแล้วครับช่วงนี้ นะครับ68 86นะครับผม ก็ไปต่อกันเลยนะครับ สูตรที่1นะครับหลัก10บนนะครับ8นะครับ บวกด้วย หลักหน่วยล่างนะครับ3นะครับ บวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่1ก็คือ0นะครับ บวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่2นะครับคือ3นะครับ8บวก3ได้11นะครับ11บวก0ได้11นะครับ11บวก3ได้4นะครับ บวกด้วย1 4 7นะครับผม4บวก1ได้5 4บวก4ได้8นะครับ4บวก7ได้11 1นะครับผมสูตรไปดูสูตรที่2กันต่อนะครับหลักแสนนะครับ8นะครับ บวกด้วย10บนนะครับ10บนก็คือ8นะครับ บวกด้วยหลักหน่วยบนก็คือ6นะครับ บวกด้วยหลักร้อยครั้งที่2นะครับหลักร้อยครั้งที่2ของศูนย์นี่ก็คือ5นะครับ8บวก8ได้16 16 16 6บวก6ได้12เอา2แล้ว2บวก5ได้7นะครับ บวกด้วยเลขคงที่เหมือนเดิมนะครับ1 2 3นะครับของสูตรนี้7บวก1ได้8นะครับ7บวก2ได้9นะครับ7บวก3ได้0นะครับ สองสูตรนี้ชนกันนะครับได้เลขเด่นก็คือ9นะครับ9เดี๋ยวนะครับโทษนะ8นะครับไม่ใช่9นะ8นะครับ เลขไม่ชนก็คือ59นะครับ50นะครับ19นะครับ10นะครับ เลขที่ออกสำหรับงวดนี้นะครับผม น่าจะเป็น1สิงหา ใช่ไหม1สิงหา16สิงหานะครับ16สิงหาเลขที่ได้ก็คือจะออกที่ออก391นะครับผม91นะครับ เด่นไม่มาอีกแล้วนะครับ ไปดูงวดวันที่16กันนะครับ ศูนย์นะครับหลัก10บนนะครับผม9นะครับบวกด้วยหลักหน่วยล่างนะครับคือ2นะครับผม2บวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่1ก็คือ1นะครับผม บวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่2นะครับคือ5นะครับ 9บวก2ได้11นะครับ11บวก1ได้12นะครับ12บวก5ได้17นะครับ7นะครับ บวกเลขคงที่เหมือนเดิมครับ1 4 7นะครับ7บวก1ได้8นะครับ7บวก4ได้11 1นะครับ7บวก7ได้14นะครับ ไปต่อสูตรที่2ได้หลักแสนนะครับหลักแสน5นะครับ บวกด้วยหลัก10บนนะครับผม9นะครับบวกด้วยหลักหน่วยบนนะครับ1นะครับ บวกด้วยหลักร้อยครั้งที่2นะครับหลักร้อยครั้งที่2ก็คือ5นะครับหลักร้อยครั้งที่2 5บวก9ได้14นะครับ14บวก1 15นะครับ15บวก5นะครับได้20 0นะครับผม0บวกเลขคงที่เหมือนเดิมนะครับ1 2 3นะครับของสูตรที่2นะครับผม จะเป็น1 2 3นะครับ ก็ สูตรนี้ชนเด่น1นะครับผมเด่น1นะครับชนเด่น1นี่นะครับชนเด่น1นะครับ ไม่ชนเด่นก็จะมี82นะครับผม82แล้วก็83นะครับ42นะครับผม แล้วก็เป็น43นะครับ เลขที่ออกสำหรับสูตรนี้นะครับก็คือ811นะครับผม811ครับมาเด่นนะครับผมของสูตรนี้มาเด่นนะครับ มาเด่นนะครับ นี่นะครับมาทั้งคู่เลยนะครับ นี่นะครับ เข้าตัวคู่มา3งวดติดนะครับแล้วก็มาเข้าเด่นงวดประจำวันที่16นะครับเรามาดูที่วันที่1กันยาต่อเลยนะครับผม1กันยา1กันยาสูตรเลขนะครับ10บนนะครับ10บนก็คือ1นะครับบวกหน่วย ล่างนะครับ8นะครับผม บวกหน่วยครั้งที่1นะครับ2นะครับ บวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่2ก็คือ4นะครับผม1บวก8ได้9นะครับ9บวก2ได้11นะครับ11บวก4ได้15นะ5นะครับ บวกเลขคงที่เหมือนเดิมครับ1 4 7นะครับผม5บวก1ได้6นะครับ5บวก4ได้9 5บวก7ได้12 2นะครับผม เรามาดูสูตรที่2กันต่อเลยนะครับ สูตรที่2ก็ หลักแสนนะครับหลักแสน9นะครับ บวกด้วยหลัก10บนนะครับก็คือ1นะครับบวกด้วยหลักหน่วยบนนะครับก็คือ1นะครับ บวกด้วยหลักร้อยครั้งที่2นะครับหลักร้อยครั้งที่2ก็คือ6นะครับตัวนี้นะครับ 9บวก1ได้10นะครับ10บวก1ได้11นะครับ11บวก6ได้17นะครับ17เอา7นะครับผม7บวกเลขคงที่เหมือนเดิมครับ1 2 3นะครับผมสำหรับสูตรนี้7บวก1ได้8นะครับ7บวก2ได้9นะครับผม7บวก3ได้0นะครับผม ชนเด่นนะครับ ชนเด่นก็คือ9นะครับ นี่นะครับ เลขไม่ชนก็จะมี68นะครับผมกับ60 28นะครับ กับ20นะครับ ครับเลขที่ออกนะครับ สำหรับงวดวันที่1กันยานะครับผมเลขที่ออกก็คือ997นะครับผม997นะครับ เข้า9หลัก10นะครับ9หลัก10นี่นะครับ ครับ งั้นเราไปต่อกับงวดล่าสุดครับผมงวดประจำวันที่16นะครับผม16กันยานะครับผมนะครับ สูตรเลขนะครับผม สูตรเลขก็จะเป็น10บนนะครับ10บนก็คือ9นะครับ9บวกด้วย หน่วยล่างนะครับหน่วยล่างก็คือ8นะครับผม8แล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่1หลักหน่วยครั้งที่1ก็คือ5นะครับ5บวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่2นะครับหลักหน่วยครั้งที่2ก็คือ6นะครับผม9บวก8ได้17นะครับเอา17บวก5 17บวก5ได้22นะครับเอา2บวก6ได้8นะครับ8บวกเลขคงที่เหมือนเดิมนะครับ1 4 7นะครับผม8บวก1ได้9นะครับผม8บวก4ได้2นะครับผม8บวก7ได้15 15 8 7 15ใช่ครับ15สูตรที่1นะครับเราจะได้เด่นนะครับเด่น10หน่วยบนนะครับผมเด่น10หน่วยบนก็คือ9 2 5นะครับผมนั้นเราไปดูสูตรที่2กันเลยนะครับสูตรที่2ก็คือหลักแสนนะครับหลักแสนก็คือ9นะครับ บวกด้วยหลัก10บนนะครับก็คือ9นะครับ บวกด้วยหลักหน่วยบนก็คือ7นะครับ แล้วก็บวกด้วยหลักร้อยครั้งที่2หลักร้อยครั้งที่2ก็คือ6นะครับ6 9บวก9ได้18นะครับ8บวก7 8บวก7ได้15นะครับเอา5บวก6ได้1นะครับ11 1นะครับ1บวกกับเลขคงที่ของสูตรนี้ก็คือ1 2 3นะครับ1 2 3นะครับ1บวก1ได้2นะครับ1บวก2ได้3นะครับ1บวก3ได้4นะครับผม นะครับ สูตรนี้ชนเด่นกันที่เลข2นะครับเลข2นะครับชนเด่นที่เลข2นะครับ เลขที่มีชนนะครับผมเลขที่มีชนก็จะมี93นะครับผม93ของสูตรนี้นะครับ93 94นะครับผม53นะครับ 53 54นะครับ งวดประจำวันที่ 16 กันยายนนะครับผมเลขเด่น10หน่วยบนนะครับผมสูตรที่1นะครับเลขที่ได้นะครับ9 2 5นะครับผมสูตรที่2นะครับสูตรที่2เราก็จะได้2 3 4นะครับผม ชนเด่นสำหรับ สูตรนี้ครับก็คือ2นะครับเลข2นะครับเลข2ชนเด่นนะครับคือเลข2นะครับ เลขที่มีชนเอามาจับคู่นะก็คือเลขที่จะมีนะครับคือ93นะครับ94ชุดนี้ ต้องกลับนะครับผมมันไม่ได้ชนปักหลักนะครับมันต้องกลับด้วยนะครับจะซื้อชุดนี้นะครับผม แล้วก็มี53 54นะครับผม นะครับ สูตร เด่น10หน่วยบนสูตรใหม่สูตรนี้นะครับเดินมาแล้ว2งวดนะครับผม2งวด สำหรับท่านใดที่จะเอาไปใช้ก็ ใช้ได้เลยนะครับผม มีโอกาสอยู่เหมือนกันนะครับผมถ้าสูตรไม่หลุดนะครับผม นะครับ ถ้าสูตรไม่หลุดนะครับ สำหรับท่านใดนะครับผมที่เข้ามาดูแล้วนะครับผม กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำช่องต่อไปนะครับผมนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับขอบคุณครับผม